ทีนี้มาดูการออกประกาศคำสั่งของแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นการตอบโต้เมื่อวานนี้นะครับได้ประกาศปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่ภาคอีสานอีก 4 ด่านด้วยกัน แล้วก็เป็นการปิดโดยที่จะไม่ให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแต่อย่างใดเป็นการตอบโต้ และมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นด้วยเพราะว่ามีรถนักเรียนมารับเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการอนุญาตแต่อย่างใดสำหรับ 4 ด่านที่มีการปิดด่านชายแดนที่ว่าเนี่ยนั่นก็คือที่ด่านช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์ช่องจอมที่กาบเชิงสุรินทร์ช่องสงามที่ภูสิงห์ศรีสะเกษและช่องอานม้าที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไม่มียกเว้นตามหลักมนุษยธรรมใดๆนะครับแม้แต่รถโรงเรียนก็ไม่ให้ไปรับนักเรียนชาวกัมพูชามาเรียนฝั่งไทยและห้ามชาวกัมพูชาข้ามพรมแดนกลับไปกัมพูชาด้วยนะครับทีนี้ไปดูบรรยากาศที่ด่านถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะครับทหารปิดด่านตามคำสั่งของแม่ทัพภาคที่ 2และกองกำลังสุรนารีแล้วที่ให้งดผ่านเข้าออกทั้งรถและคนท่ามกลางเสียงสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่ชายแดนกับคำสั่งปิดด่านคือชาวบ้านบอกเห็นด้วยควรปิดตั้งนานแล้วด้วยแม้ว่าจะเป็นห่วงเรื่องการปะทะการสู้รบการอพยพแต่ก็อยากให้แก้ปัญหาข้อพิพาทที่ยืดเยื้อมานานอย่างเด็ดขาดครับ
คิดว่าการตัดสินใจปิดของแม่ทัพภาคที่ 2เนี่ย ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ มันต้องมี บางอย่างที่เด็ดขาดด้วยค่ะ มันก็โอเคค่ะ ยิ่งเป็นห่วงพี่ทหารมากขึ้นเลยค่ะ รู้สึกว่าพี่ๆทหารต้อง เสี่ยงภัยกับ สถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นด้วยค่ะ รู้สึกว่าก็กังวลแล้วก็เป็นห่วง ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารนะคะ ที่ทั้งชายแดนฝั่งตามเงินทมแล้วก็พี่ๆที่ ช่องบกแล้วก็อานม้าที่พี่ ที่ได้รับผลกระทบณจุดนี้ด้วยค่ะ
จะไปหาญาติที่อำเภอนางรองค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กลัวไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนิดๆค่ะ เพราะว่าเคยเจอปี54มาแล้ว
อืม
แต่มันไม่เหมือนปี54นะคะ
ค่ะ
ปี54มันจะมีปืนสั้นเนาะก่อน แต่เนี่ยมันไม่มีมันไม่ใช่ปืนสั้นนะคะ มันคือมันเป็น แน่นๆเลยค่ะ
เออ
ตุ่มๆคือแน่นๆเสียงแน่นๆมาเลยค่ะ
ไปดูบรรยากาศจุดผ่อนปลนการค้าช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยนะคะแน่นอนค่ะว่าก็ปิดตามคำสั่งของแม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อยกระดับตอบโต้กัมพูชาวันนี้ก็มีการปิดประตูด่านพรมแดนช่องสายตะกูนะคะห้ามบุคคลใดผ่านเข้าออกอย่างเด็ดขาดแล้วก็ตรึงกำลังบริเวณหน้าด่านอย่างเข้มข้นนะคะส่วนที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเช้าวันนี้ก็ปิดตามคำสั่งของแม่ทัพภาคที่ 2 มีทหารกัมพูชามาเกาะประตูเหล็กฝั่งกัมพูชาแล้วก็ถ่ายรูปมายังฝั่งประตูของไทยด้วยที่ไม่ได้มีการเปิดให้นะคะชาวบ้านก็ข้ามไปมาไม่ได้แน่นอนค่ะว่าตรงนี้เนี่ยประชาชนเขาก็ตื่นตัวพอสมควรพร้อมที่จะอพยพมอบความไว้วางใจให้กับทหารเพราะว่าเชื่อว่าทหารไทยปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ